ใส่แนวปิดปากด้วย
กราบก่อนเออว่างนะข้างๆซ้ายข้างซ้าย
ในถุง
กราบ
ใส่แนวปิดปากใส่แม็กด้วย
กราบแม่ เราเป็นอย่างดอกตีกับตีสำคัญแม่ลูก
ปิดน้ำกันทั่ว
กราบ
มันติดดอก
ธัมโม
เขาบ่เห็นปากแม่นที่ดอกคายหลอดสอดสด
สังโฆ คือคันดอกไม้คือตั้งนะโมสามจบ ได้อยู่บ่ได้อยู่นะ นะโมตัสสะภะคะวะ
โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
กายกรรมสาม
กายกรรมสาม
วจีกรรมสี่
วจีกรรมสี่
มโนกรรมสาม
มโนกรรมสาม
กรรมอันใด
กรรมอันใด
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้ล่วงเกิน
ได้ล่วงเกิน
คุณแม่
คุณแม่
ด้วยกายก็ดี
ด้วยกายก็ดี
ด้วยวาจาก็ดี
ด้วยวาจาก็ดี
ด้วยใจก็ดี
ด้วยใจก็ดี
เจตนาก็ดี
เจตนาก็ดี
ไม่เจตนาก็ดี
ไม่เจตนาก็ดี
ต่อหน้าก็ดี ต่อหน้าก็ดี
ต่อหน้าก็ดี
ลับหลังก็ดี
ลับหลังก็ดี
รู้ก็ดี
รู้ก็ดี
ไม่รู้ก็ดี
ไม่รู้ก็ดี
ขอคุณแม่
ขอคุณแม่
จงอโหสิกรรม
จงอโหสิกรรม
ให้แก่ข้าพเจ้า
ให้แก่ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะสำรวมระวังต่อไป
จะสำรวมระวังต่อไป
อย่าได้มีเวรภัย
อย่าได้มีเวรภัย
เกิดชาติหนึ่งภพใด
เกิดชาติใดภพใด
เกิดชาติหนึ่งภพใด
เกิดชาติหนึ่งภพใด
ขอให้สร้างแต่คุณงามความดี
ขอให้สร้างแต่คุณงามความดี
สร้างบารมีของตน
สร้างบารมีของตน
ให้พ้นภัยพาน
ให้พ้นภัยพาน
ลุล่วงบ่วงมาร
ลุล่วงบ่วงมาร
ประกอบกิจการงานทั้งหลาย
ประกอบกิจการงานทั้งหลาย
ให้เจริญรุ่งเรือง
ให้เจริญรุ่งเรือง
อยู่เย็นเป็นสุข
เย็นเป็นสุข
อยู่ดีมีสุข
อยู่ดีมีสุข
มั่งมีสีสุข
มั่งมีสีสุข
ตลอดไปด้วยเถิด
ตลอดไปด้วยเถิด
เอาอันนั้นให้เพิ่น กราบลงแม่ ก้มลงหมอบลง แม่ก็ว่าน้ำก้มลง
เออ
ก้มลง แม่ว่าน้ำกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม กรรมอันใด ที่ลูกๆได้ล่วงเกิน คุณบิดาคุณมารดา ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี คุณมารดา คุณมารดา ขออโหสิกรรม ให้แก่ลูกๆอย่าได้มีเวรภัย เกิดชาติหนึ่งภพใด ขอให้สร้างคุณงามความดี สร้างบารมีของตน ให้พ้นภัยพาน ลุล่วงบ่วงมาร ประกอบกิจการงานทั้งหลาย
งานทั้งหลาย
ค้าขาย
ค้าขาย
ให้เจริญรุ่งเรือง
ให้เจริญรุ่งเรือง
อยู่ดีมีสุข
อยู่ดีมีสุข
มั่งมีสีสุข
มั่งมีสีสุข
อายุมั่นขวัญยืน
อายุมั่นขวัญยืน
เจริญรุ่งเรือง
เจริญรุ่งเรือง
ในหน้าที่การงาน
ในหน้าที่การงาน
ร่ำรวยโชคดี
ร่ำรวยโชคดี
ตลอดไปเธอนี่หลายบักหลาเอ้ยว่าซั่น
ตลอดไปเทอญ
สาธุจ้ะ
<laughs> ไปกันเลย ไปสิเฮ็ดก็จำเอา ปีใหม่สงกรานต์วันเกิดมันเรื่องแล้ว
เออ
Happy Birthday
อย่าให้นะอย่าให้นะ
แม่กินข้าวกับเกลือเจ้าของกินข้าว
พอหันหน้าเข้ากล้องเลย
พิซซ่า เค เอฟ ซี หมูกระทะก่อนเด็กหัวเอา <coughs> กราบแม่กราบพ่อ
เอาไปขึ้นหิ้งพระบ้านเจ้ายายสุ
ปู่ย่าตายายผู้มีพระคุณ ไว้สิตายโหงพร้อม จุ่มหนึ่งนะครับเฝ้าไปผิดพลาดก็ขอขมาบาปมันหนัก บาปแห้งตายตกนรกทวนบ่ต้องไปสงสัยดอก เฮ็ดบุญกฐินล้านกองก็บ่รอด ตราบใดยังบ่ขอขมาพ่อแม่ปู่ย่าตายาย บ่มีพระคุณ ขณะวันเกิดวันปีใหม่สงกรานต์ก็ดี
ทายตัวไปเด็ด
มีโอกาสก็กราบขอขมาเพิ่น
กินแล้ว
ขอขมาแล้วก็
มันใจท้ายรถ
หาแนวอยู่แนวกินบ่ทันก็ขอขมาเราก็ดีใจแล้ว <coughs> มีเงินก็ใส่ซองแหน่ใส่ปอนใส่มือแหน่ แต่ว่าเราสิใส่บ่ใส่เรามีบ่มีก็สร้างให้ไป มีหน่อยมีหลายสองร้อยสามร้อยห้าสิบร้อยหนึ่งมีหมากมีคู่มีเสื้อผ้าหน้าแพร อาหารการกินยาเยอะพวกนี้มาเบิ่งเอา รักษาเพิ่นดูแลทั้งทางนอกทางในทางกาย แล้วทางใจพร้อมทางใจก็เฮ็ดให้เพิ่นอย่าให้เฮ็ดเพิ่นเสียใจนะเพิ่นภูมิใจ เฮาเป็นลูกเพิ่นเลี้ยงมาพาใหญ่ เป็นผู้มีพระคุณที่เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าในหน้าที่การงาน หาเงินหาทองก็ร่ำรวยก็ย้อนเอากตัญญูของคุณพ่อแม่เทพเทวดาผีสาง นางไม้ฮักแพง บ่ต้องห่วงดอกหวยตุ้มตามโลด บ่มีก็มีอยู่หั่นบ่อึดบ่อยากไปหม้องใดก็มีแต่คนฮักคนแพง หากินบ่พอได้ก็ได้บ่พอสิมีก็มีนะ มันบุญมันเฮาเฮาเฮ็ดทานให้รักษาศีลแน่ ภาวนาพร้อมแผ่ส่วนบุญพ่อแม่ตายไปแล้วก็ เรามาทำบุญสี่ก็อุทิศไปกราบพระก็กราบหาเทื่อ กราบพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์กราบพ่อกราบแม่ กราบครูบาอาจารย์ผู้มีพระคุณ กราบลงไป <coughs> มาตาปิตุนัง อหังวัฏฐาน มิ ครูปัชฌาจาริยะ คุณังอหังวัฏฐามิที่พาไหวว่าโยมนะให้โยมเอาไปกราบหาเทื่อ สอนลูกสอนหลานให้ให้ลูกหลานเห็น เขาเห็นก็เป็นตัวอย่างเขาต่อไปเขาก็มาเฮ็ดกับเขาอีกเขาเฮ็ดกับพ่อกับแม่เขาเห็นเขาเฮ็ดกับ ตายายปู่ย่าสิเขาเห็นลูกหลานเห็นก็เป็นอัน เขาก็จำเอาสิ่งดีๆไปนะ เพราะว่าการกราบการไหว้การ ขอขมา ขอโทษ มันเป็นการปฏิบัติเบื้องสูงของพระอริยะ ของเทพของเทวดาของผู้เจริญนะ เพราะนั้นเฮาก็ได้เข้าวัดได้ซึมซับได้มาปฏิบัติธรรมก็ หกมื้อเจ็ดมื้อแปดมื้อ บางคนก็เฮ็ดอยู่บ่เซาตลอดก็ดี เป็นการ บำรุงจิตใจให้มันให้มันให้มันงดงามขึ้นให้มันสะอาด ให้มันเบาบางชีวิตก็มีความสุข สติปัญญาก็เกิด เราก็ได้เพิ่มศรัทธานะ เอาต่อไปคือสิพร้อมแล้วเนาะ แล้วก็มื้อสุดท้าย สำหรับงานของเราก็ลุล่วงไปด้วยดีนะ ขออนุโมทนากับ ญาติโยม หลักในมีพอคำลาศรีจันทจรแม่ แม่ ทองแดงแม่สุข ของแผ้วแน่ ที่ดินอาหารการกิน เสื้อผ้าหน้าแพร่ยารักษาโรคของคนก็ทานมาหลาย นอกนั้นก็เป็นค่าอาหารแน่ บำรุงวัดวาศาสนา ก็เป็นอาหารสำหรับเฮาแน่กับผู้มาปฏิบัติธรรมแน่ หลายท่านก็รวมด้วยช่วยกัน งานก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีก็ขออนุโมทนา ในกุศลเจตนา ที่เฮาได้ ตั้งใจทำคุณงามความดีต้อนรับปีใหม่ ส่งท้ายปีเก่าเอาแนวดีๆออกไปเอาแนว เอาแนวบ่ดีออกไปเอาแนวดีๆเข้ามาสู่จิตสู่ใจ เพิ่มพูนเพิ่มพูนบุญบารมี คุณงามความดีให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปแม่หนูพิษศรีจันทจร ทำบุญ ค่าดินอีก หนึ่งพันบาท ขออนุโมทนา กับทุกๆท่านท้ายสุดก็บ่มีหยังก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยกุศลคุณงามความดี ที่เฮาทั้งหลายตั้งใจ ร่วมด้วยช่วยกันบำรุงวัดวาศาสนาเพื่อสร้างวัดสร้างว่าถวายเป็นพุทธบูชาขอบุญทั้งหลายทั้งปวง จงหลอมรวมเป็นเดชเป็นเดชะเป็นพลวะปัจจัยหนุนนำค้ำชู ให้โยมพ่อโยมแม่พี่น้อง ผู้มีจิตศรัทธา ได้ร่วมกันทำบุญในคราวครั้งนี้จงอยู่เย็นเป็นสุขอยู่ดีมีสุข มั่งมีสีสุขปราศจากทุกโศกโรคภัยพยันตรายทั้งหลายทั้งปวง อายุมั่นขวัญยืนร่างกายแข็งแรง ประกอบกิจการงานทั้งหลายก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยอยู่ดีมีแห้ง เจ็บจะได้ไข้จะมีปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดที่ดีที่งามขอ ให้สำเร็จทุกสิ่งทุกประการทุกท่านทุกคนเทอญสาธุ
สาธุ
เอา
สาธุสาธุ
ไหว้พระ รับศีล คุกเข่าขึ้นลืมตัว อัญชล
อัญชีลีวันทา อภิวาทคุณพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา อัญชลีวันทา อภิวาทคุณพระธรรมเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา อัญชลีวันทา อภิวาทคุณพระสงฆ์เจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
อิมินา สักกาเร
ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ มื้อนี้เดือนสกาวพหัส channel มด channel เป็นเจ้าภาพ เป็นเจ้าภาพก๋วยเตี๋ยว เป็นเจ้าภาพก๋วยเตี๋ยวให้ปู่ นะคะ